กระชับเข้าใจง่าย ฉับไว สรุปมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 19 สิงหาคม 2568 มาตรการการแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานต่างด้าวในสถานการณ์ปัจจุบัน ใจความสำคัญของมติคณะรัฐมนตรีฉบับนี้นะครับ จะมีการผ่อนผันแรงงานสัญชาติกัมพูชา ลาว เมียนมา เวียดนาม ที่ใบอนุญาตทำงานหมดอายุเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 แต่ยังไม่ได้ต่ออายุ หรือกลุ่มที่เข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมายนะครับ ให้เข้าสู่ระบบการทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย พูดง่ายๆก็คือจะมีการเปิดให้ขึ้นทะเบียนใหม่สำหรับแรงงานที่เอกสารหมดอายุต่ออายุไม่ทัน หรือแรงงานที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานลักลอบทำงานอยู่ในประเทศไทย จะมีการเปิดให้มาขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายต่อไป รวมไปถึงการเปิดให้แรงงานชาติอื่นเข้ามาทำงานผ่านระบบ MOU เพื่อทดแทนปัญหาการขาดแคลนแรงงานนำร่องแรงงานศรีลังกาจำนวน 10,000 คน เพื่อทดแทนแรงงานกัมพูชาที่เดินทางกลับ หรือแรงงานเมียนมาที่ยังติดปัญหาการทำนำเข้าผ่านระบบ MOU รวมไปถึงจะมีการเพิ่มแผนการเจรจากับประเทศเนปาล บังคลาเทศ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ หากการดำเนินงานเป็นไปได้ด้วยดี กระทรวงแรงงานสามารถเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อนำเข้าแรงงานเพิ่มเติมได้ทันที หากท่านเป็นแรงงานที่ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือเป็นผู้ประกอบการที่มีความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าว ทดแทนแรงงานที่ท่านขาดแคลนอยู่ในปัจจุบัน มติคณะรัฐมนตรีฉบับนี้ออกแนวทางมาเพื่อแก้ไขแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ให้ท่านติดตามข่าวสาร รอประกาศราชกิจจานุเบกษา เปิดให้ดำเนินการก่อนสำหรับแรงงานที่ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ท่านเตรียมความพร้อมรอไว้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความพร้อมเรื่องของเอกสารเบื้องต้นที่ท่านจะต้องมีประจำตัว ความพร้อมทางร่างกายรวมถึงค่าใช้จ่าย การดำเนินการน่าจะคล้ายๆกับการขึ้นทะเบียนในครั้งก่อนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกระบวนการทำงานต้องรอความชัดเจน รอราชกิจจานุเบกษาประกาศออกมาก่อน รวมไปถึงนายจ้างผู้ประกอบการนะครับที่ต้องการแรงงานมีปัญหาสภาวะขาดแคลนแรงงานอยู่ในปัจจุบัน มีการนำร่องแรงงานสัญชาติศรีลังกาจำนวน 10,000 คนมาก่อนแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะเข้ามาช่วยท่านแก้ไขในปัญหาส่วนนี้ได้ ทั้งนี้นะครับให้ท่านติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางหน้าเพจของทางบริษัทเรานะครับ หรือมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม โทรเข้ามาคุยกันได้ผ่านทาง 0619564444